All we got is time. So stay a while.
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมปภัสสโรนะครับ วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นพระแจกนะพี่นะ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นพระแจกในช่วงที่ออกวัตถุมงคลรุ่นอุดมทรัพย์นะครับ นี่นะ เออ ก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เข้าวัดเพื่อจะไป อ่า กราบไหว้นะครับ พระอาจารย์ต้อมเนาะ แล้วก็พระอาจารย์ได้แจกวัตถุมงคลรุ่น อ่า ที่เป็นอุดมทรัพย์ไปหมดแล้วเนาะ อ่า ท่านจึงเดินเข้าไปในกุฏินะครับ แล้วก็หยิบวัตถุมงคลรุ่นนี้ออกมาแจกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามไปพร้อมกันนะพี่ ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะครับ เออ นอกจากจะเป็นพระผงแล้วนะครับ เขาก็จะมาพร้อมกับสายสิญจน์ที่เป็น อ่า สายสิญจน์แบบนี้นะครับ นี่นะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันนะพี่นะ มา เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับ เออ นี่นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ ปริศยังไม่มีข้อมูลนะว่า อ่า จัดสร้างในวาระอะไรนะครับ แล้วก็มีกี่เนื้อกี่รายการนะครับ จัดสร้างกี่องค์นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห นะครับ เป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ อันนี้เดาไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นเนื้อผงอะไรนะครับ นี่ เนื้อผงสีขาว แล้วก็มีมวลสารเม็ดแบบเป็นเม็ดๆนะครับ สีดำๆนะพี่นะ อาจจะเป็นเนื้อเกสรก็ได้นะครับ แบบนี้นะ เออ นี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นคำว่าหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะพี่นะ อ่า นั่งอธิษฐานจิตนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์กดนะพี่ เป็นชุดคาถานะครับ แล้วก็มีคำว่าปลอดภัยนะครับ ประภัสโรวัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่เป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่ว่าจัดสร้างด้วยวัตถุประสงค์จะเป็นจัดสร้างมาเพื่ออะไรยังไม่มีข้อมูลนะครับพี่ เออ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ที่พระอาจารย์นำมาแจกนะครับ ช่วงในช่วงที่ผ่านมานะครับ นี่หลังจากท่านได้แจกรุ่นอุดมทรัพย์ไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าท่านก็เกรงว่าญาติโยมที่ไปกราบไหว้ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมานะครับ ก็เลยมอบวัตถุมงคลรุ่นนี้ให้นะครับ หลวงปู่ทวดปลอดภัยประภัสโรนะครับ เออ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มี อ่า ระบุหมายเลขโค้ดอะไรด้วยหรือเปล่านะ อ่าไม่มีนะครับ ก็จะเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลการจัดสร้างนะพี่ จัดสร้างในวาระอะไรนะครับ วัตถุประสงค์คืออะไรนะครับ นี่ พอท่านเอามาแจกใครที่มีโอกาสได้ก็เก็บมาไว้ก่อนนะพี่นะ ถ้าในอนาคตนะครับ มีข้อมูลออกมาเราอาจจะแบบว้าวก็ได้นะ รู้งี้เก็บมาเยอะๆนะ <laughs> นี่นะ พระผงหลวงปู่ทวดนะครับ ปลอดภัยปภัสสโรนะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เออ นี่นะครับ น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ เป็นพระแจกนะครับสำหรับญาติโยมนะ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ